กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญ กราบพระแม่โพสพ สวัสดีคณะกรรมการและคุณปู่คุณย่าที่เคารพทุกๆท่านค่ะ วันนี้พวกหนูหนูสรภัญญะคณะ สาวน้อยวัยใส ใจเกินร้อย อยู่บ้านโศกตลิ่ง หมู่ที่ 4 ผู้ใหญ่บ้านชื่อ นายวรากรแอแป วันนี้พวกหนูหนูจะมาขับร้องสรภัญญะ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรม ประเพณี สามบทกล ขอเชิญ รับชม รับฟังได้แล้วค่ะ มาลาดอกไม้หอม ขอนอบน้อมสัมพัญญา แปดคู่น้อมถวาย ฝ่ายในขององค์พระธรรม เลิศล้ำคือพระสงฆ์ ปองคันลองน้อมบูชา เทวดาและอินทร์พรหม ประนมไหว้ชูลีกร ดอกสอนฉันถือมา ทั้งจำปาและดอกแก วิเศษกาดังงา อินทวาและดาวเรือง จัดไว้เป็นแถวแถว บูชาแก้วสามประการ บริวารร้อยประดับ นิมนต์รับของข้าเถิด
บุญประจำปี เดือนยี่นี้ คือบุญคุณลา วัฒนธรรมอีสานพื้นบ้าน สืบสานตำนาน ให้ลูกหลานโยน อยากเชิญเที่ยวชม งานสุขสมพิรมสมัย ปราสาทข้าว บุญกุ้งเขาใหญ่ ของดีบ้านไผ่ เด้อมวลประชา สิบนิ้ว ประนมกร ยอมือน้อมกราบวันทา ลาลือคุณพระสัมมา องค์มุนีศาสดาองค์ มุนีศาสดา บูชาเจ้าแม่โพธิ์ทรง ผู้เพิ่นปกปักรักษา ข้าวน้ำและโภชนา มวลพฤกษาธัญญาหารมวล พฤกษา ธัญญาหาร บูชาเทพธรไทย ผู้เป็นใหญ่ ในโลกา ลูกหลานมาขอข มา กายวาจา โปรดอภัยกาย วาจา โปรดอภัย เดือนยี่บุญคูณล้าน ให้ลูกหลานสืบสานไว้ ประเพณี บุญกุ้มข้าวใหญ่ ชาวบ้านพายร่วมใจจัดงานชาว บ้านพายร่วมใจจัดงาน โบราณท่านกล่าวว่า อย่าเฝ้าช้า ให้เตรียมตัว หอมบุญทุกแค่ทั่ว ประทายข้าวใส่ในรานปลา หายข้าวใส่ในลาน มีมนต์สั่งโห น ตั้งมงคลสูตรโบราณ สวดมนต์12ตำนาน สืบหอยบานตำนานเมืองสื่อ หอยบานตำนานเมือง นี่ละนาฮีตของของเก่า ที่ผู้เฒ่า เพิ่นเล่ามา รวมกันซอยหักษา ประเพณี อันดีงามรา เพณี สิบ่เสื่อมสูญ ฟังเถิดท่านทั้งหลาย ฟังบรรยายสร พัน ฮี12ของอีส น หมายถึงงานแห่งศักดิ์ศรี ประเพณีสังคมพื้นเมือง เดือนอายวัดและบ้าน เฮามีงานที่บุญเข้ากรรม พระสงฆ์ทำเพื่อล้างมลทิน เดือนยี่บุญคุณลาน ถือเป็นทานถวายหน้าตน สร้างดอกและออกผล เป็นมงคลวัวควายไรนา บุญข้าวกี่ในเดือนสาม เฮาทำตามความเชื่อความจำ หญิงรับใช้เศรษฐีมุ่งทำ งานตรากตรำเหนื่อยหิวแทบตาย เอารำข้าวสาวน้ำคุกไว้ เป็นข้าวกี่เผากินกันตาย แห่นำถวายแด่พุทธองค์ บุญความดีเป็นอานิสงส์ ส่งโฉมโยงเป็นสุขร่มเย็น มหาชาติในเดือนสี่ ทำความดีเข้าวัดฟังเทศน์ เชิญพระเวสจากป่าเข้าเมือง เดือนห้า บุญสงกรานต์ ชาวอีสานรดน้ำดำหัว ให้หายร้อนตัวหัวใจเบิกบาน เดือนหกบุญบั้งไฟ บันเทิงใจขอฟ้า ขอฝน แห่บั้งไฟให้พญา แทนโดน บังเกิดโพนทำไรไถนา เดือนเจ็ดบุญซ้ำหา เตรียมพลา ลงนาวานไทย ขับไล่ผีเสนียดจันไร ให้สูญหายหนีไปไกลตา เดือนแปดเข้าพรรษา น้อมบูชาพระปฏิบัติธรรม เห็นผ้าอาบน้ำพร้อมทั้งต้นเทียน แห่ถวายเทียนให้พระเนร ขบวนแห่เทียนบ้านเฮางามตา เดือนเก้าเข้าประดับดิน ญาติที่ตายวายชีวิต มาร่วมกินกรวดน้ำฝากทาน เดือนสิบบุญเข้าสา ทำบุญฝากให้ดวงวิญญาณ มียักษ์มารเปรตนั้นมากิน เดือน11ออกพรรษา แสงงามตาเรือไฟไหลลง จนมาฮอดเดือน12ร่วมฉลองงานบุญกฐิน ให้คำคูณตลอดไป ที่12ของอีสานไทย รักษาไว้ ให้งดงาม จบลงสรพัน ขอท่านทั้งหลายจงสุขสันต์เถิด จบลงสรพัน ขอท่านทั้งหลาย จงสุขสันต์เถิด